ขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่ 4 นะคะ ทีมว่าหิวข้าวน่ะขอตั้งหน่อยค่ะ
โอ้ ลูกสาวคนสวยของแม่ จงมาหาแม่ เอวา ใช่ลูกหรือเปล่า โอ้ แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน อะไรนะ พลังของฉันกำลังจะหายไป
โรส มิแรนดา
น่าสนใจ ร่างกายของแกไม่ธรรมดาเลย
ส่งโรสมา เดี๋ยวนี้
แกจะได้เห็นฉันจะฆ่าแกเมื่อไหร่ก็ได้
แยกกันมาเร็ว
ฉันรอช่วงเวลานี้มาทั้งชีวิต แกคิดว่าจะพรากมันไปจากฉันงั้นเหรอ ฉันจะเอาสิ่งที่เป็นของฉัน ปรารถนาของฉันจะเป็นจริง
ไม่
โรสจะเป็นของฉัน
อะไรกันวะเนี่ย
แกทำหน้าที่แกแล้ว แกกำจัดลูกๆไร้ค่าของฉันและปลุกเชื้อเมกะไมซีที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องห่วงโรสหรอกนะรับรองว่าฉันจะมอบความสุขที่แท้จริงให้เธอเอง แกจะได้ตายอย่างสงบ ตลอด
ฉันไม่ปล่อยแกเอาไว้แน่
เจอนี่หน่อย ทำไมแกถึงไม่ แกน่าจะเข้าใจความรักที่พ่อแม่มีต่อลูกใช่ไหมทำไมแกถึงไม่เข้าใจฉัน
แกไม่เข้าใจหรือไง ว่าโรสคือลูกของฉัน ไม่ใช่ของแก
เมกะไมซีช่วยให้ฉันหลุดพ้นความสิ้นหวังมันมอบพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับฉัน
ก็เออสิวะ มันถึงทำให้แกเป็นบ้าไงล่ะ
ตายซะจงถูกเมกะไมซีสกลืนกินไปตลอดกาล นี่คือวาระสุดท้ายของแกอีธานริเกอร์ แกจะได้ตายจริงๆสักที ฉันจะให้เมกะไมซีสกินแกซะกินให้หมดทุกอณูของมัน ลูกของฉัน เอ วาของฉัน
โรส ไม่เป็นไรนะลูก ไม่เป็นไรนะ
อีธาน อีธาน ไม่เอานะอีธาน เร็วเข้าอีธานตื่นสิ โอ้ไม่ อีธาน นายทำได้แล้วมันจบแล้ว
ฉันว่าเราต้องจากกันแล้วล่ะ
อีธาน เราต้องไปแล้ว ไปต่อเรื่อยๆอีธาน มันมีระเบิดอยู่ข้างในแล้วแรงพอจะระเบิดทั้งหมู่บ้าน ดูนี่สิ เราต้องรีบไปให้ไกลก่อนที่ฉันจะกดปุ่ม ให้ตายสิ มีอารออะไรอยู่นะ เธอยังไม่ตายได้ยินไหม ยังไม่ตาย
มีอาเหรอ ผมขอโทษนะ ผมนายคุณ ดูแลโรสให้หน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นายไปบอกเธอเองสิ เร็วเข้าอีกไม่ไกลแล้ว
ช่วยปกป้อง เธอ สอนให้เธอเข้มแข็ง ให้ตายสิ หมายความโรสแบบนี้ อีธาน
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่ 4 ด้วยค่ะ ทีมหิวข้าวมาขอตังค์หน่อย
เชิญบนเวทีหน่อย
โอเคเดี๋ยวนะคะ มาสัมภาษณ์ผู้เข้าแข่งขันกันนะคะ สวัสดีค่ะทีมที่ 4 นะคะ วันนี้ขอสัมภาษณ์วันนี้ใช้เป็นการแสดงโชว์จากภาพจากเรื่องอะไรแล้วก็ตัวละครมีอะไรบ้างคะ
Resident Evil ภาค Village ครับผม มีตัวละครมีคริสครับผม แล้วก็มีอีธาน แล้วก็มีน้องลินด้าครับ แล้วก็ตัวประกอบพ่อค้า
ตัวประกอบพ่อค้าแล้วลูกนี่ ยังไงคะ
โค้ดเอครับ
เดเดี๋ยวโชว์พ็อปโค้ดเดย์ดูหน่อยนี่คือเด็กที่ แกงมากเลย เดี๋ยวยังไงนะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เดี๋ยวฟังความคิดเห็นจากกรรมการท่านแรกนะคะทีมพี่อารามิวค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห Resident Evil Village ภาคนี้เขามาจัดเต็มเลยครั้งนี้เขามีบอส มีลูกสมุนมีอะไร แล้วตอนสุดท้ายมีพ่อค้าด้วยเขามาเก็บอาวุธเก็บของไปขายอ่ะโอ้ย
ใช่ครับ
ถือว่า ยังจบแบบอุ้ยกำลังจะซึ้งแล้วหักมุมเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับหักมุมนิดนึงครับผม
โอ้ ทีนี้ ในส่วนของการแสดงครับค่อนข้างทีมเวิร์กทำได้ดีเลยครับผม แล้วก็ชื่นชอบ prop ของมิรันดาเป็นพิเศษอ้าวขอดู prop หน่อยได้ไหมครับ ขอดูปีกหน่อยอ่ะ โอ้เตรียมตัวกันนานไหมครับผมสำหรับโชว์นี้
ประมาณ2-3 อาทิตย์ครับ
อุ้ย2-3 อาทิตย์เลยเหรอครับ
ครับ
อันนี้ทำนานไหมปีก
อันนี้2 วัน
2 วันเหรอ โอ้ยแกนทำจากอะไรอ่ะ
ไอเหล็กแล้วก็โฟมยางครับ
เหล็กกับโฟมยางปาด ละเอียดมาก ไอ้ส่วนของท่อ เงินเงินเนี่ยเราเก็บสีมันสักนิดสักหน่อยเนาะให้มันเป็นสีดำๆมาสเปรย์พ่นสักหน่อยนึง
ครับ
แต่ว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงครับขยับ action ขนาดนี้ยัง ไม่หักไม่ร่วง แล้วก็ ในส่วนของ performance นะครับก็ต้องชื่นชม ในเรื่องของ lip sync ก็ทำออกมาได้ดีครับ แล้วก็ มีความตั้งใจในสิ่งที่จะนำเสนอแล้วก็เห็น แต่ว่า คริสเรดฟิลด์เนี่ยเขามาช่วยยิงนัดหนึ่งแล้วเขาก็หายไปไหนเลยเนี่ยทำไมอด action เราอยากจะเห็นเขาเพิ่มเติมกว่านี้อีกหน่อยก็แบบเอ้ยอีธานน่ะโดนยำยับเลยอยู่บนเวทีเนี่ย ช่วยเพื่อนหน่อยอยากให้มี scene action นิดนึงอะไรเงี้ย ครับ
พอดีว่าในตัวเกมครับคริสเขาก็จะมาโผล่ยิงแบบนี้ครับผมแล้วเขาก็จะมาตอนท้าย
เอ้า
เรื่องเกม
โอ้โหเป็นตำรวจสากลโอ้โหตอนสุดท้าย เอ้าเราก็อิงความเป็นแบบใส่ความเป็นตัวเราก็ได้เราอยากให้แบบ มี action สักหน่อย ขึ้นมาบนเวทีนิดนึงแล้วก็โดนลูกสมุนจับไปอะไรเงี้ย ยื้อนิดนึงครับปรับบทให้มัน smooth ขึ้นอะไรเงี้ย ครับ แล้วก็ ประมาณนี้ครับ สู้ๆครับผม
ความเห็นจากกรรมการท่านถัดไปนะคะคุณพี่แจ๊คค่ะ
สวัสดีค่ะก็พี่ก็เป็นแฟนจาจาเหมือนกันของ Resident เนาะพี่ก็ติดตามมาแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยการนำเสนอเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีแบบตรงกับตัวเกมแล้วก็ พวก costume ต่างๆอะไรเงี้ยก็อยู่ในระดับที่ดีเลยแต่ว่าอาจจะด้วยความที่มันเป็นช่วงปีกช่วงอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบการที่เรา movement มากๆเนี่ย แล้วมันจะมีพวกเพื่อนๆเราที่อยู่บนเวทีด้วยอะไรเงี้ยอาจจะไปโดนกันหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะต้องลด move ลงหรือว่า จัดคิวให้ดีว่า เข้าตรงไหนออกตรงไหนอะไรเงี้ยอาจจะเพิ่มการซักซ้อมตรงนี้สักนิดนึงแล้วก็ ส่วนของมิรันดาอะไรเนี่ยอยากให้แบบเพิ่ม makeup ให้มันดูร้ายกาจกว่านี้สักนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ inner อะไรเงี้ยดีมากๆแล้วอาจจะแบบในส่วนของ makeup ให้มันดูร้ายกาจดูแบบ ดู queen กว่านี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เพิ่มของอีธานนิดนึงรู้สึกว่า มัน รอยมันเข้มไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นแบบเหมือนรอยเลือดหรืออะไรเงี้ยให้มันดูแบบเหมือนสมจริงกว่านี้อาจจะเป็นแค่ละอองเลือดหรือเป็นแบบหยดหรืออะไรเงี้ยค่ะอันนี้มันดูช้ำเกินไปหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าการนำเสนอมีการหักมุมมีการเอาพ่อค้ามาเก็บของตอนสุดท้ายอะไรเงี้ยถือว่าการ present เนี่ยดีมากๆแล้วก็มีการหักมุมมีการเล่นตามบทอะไรเงี้ยแล้วค่อยมาเก็บรายละเอียด ให้หักมุมทีหลัง present ออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆอันนี้ชื่นชมขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของพี่แจ๊คเดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นของกรรมการท่านถัดไปคุณพี่ซูชิค่ะ
ก็ขอชมนะครับทั้ง inner physique คือทุกคนเป๊ะหมดเลย ขนาดเงายังเป๊ะเลย ขอชมตรงนี้ ก็จะขอ แนะนำนิดนึงไอช่วงที่ มิรันดาครับที่โดนฆ่าแล้วล้มลงไปอะก็อาจจะแบบล้มริมเวทีหน่อยเพราะว่าถ้าล้มตรงกลางปุ๊บไอฉากอีธานกับคริสนะครับมันโดนบัง อาจจะแบบเอ้าเปลี่ยนฉากยังวะคนที่คุมงานนะเอ้ยเปลี่ยนฉากยังวะหรือจะยังฉากเดิมอะไรเงี้ยจะแบบถ้าล้มก็จะลงข้างๆเวทีหน่อยก็ได้เขาจะได้สองคนจะได้เล่นต่ออะไรเงี้ยครับ ก็แนะนำแค่ตรงนี้ครับ แต่ส่วนใหญ่โอเคหมดเลยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่ 4 ของเราด้วยนะครับผม
ทีมผิวข้างอ่ะขอตังค์หน่อยนะคะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
ทีมต่อไปสามารถ standby รอข้างๆเวทีได้เลยนะครับ